สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็พามาดูพระสมเด็จนะฮะซึ่งเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูพุทธศิลป์ดูลักษณะขององค์พระนะครับ ซอกแขนทั้งสองข้างนะครับ สังเกตนะครับว่ามีความลึกนะครับ ใบหน้าพระเกศพระหูของพระนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเห็นลักษณะโครงสร้างของจมูกนะครับ ใบหน้าเห็นนะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ความละเอียดของพิมพ์พระนะครับ สังเกตดูนะครับว่าละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับ สังเกตนะครับ เนื้อของพระออกจะนะฮะหนึกนุ่มนะฮะสีนมข้นนะครับ สังเกตแล้วก็พิจารณาดูว่าพระองค์นี้นะฮะมีความเก่าหรือไม่นะฮะความเก่าถึง 150 ปีหรือไม่